เดี๋ยวพวกเราให้รู้จักหน้าที่ของพวกเราอันดับแรกพวกเรามีกุศลละเจตนาเพื่อฝึก กายวาจาใจของพวกเราให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าฉะนั้นการได้ยินได้ฟังอันดับแรกจึงมีความจำเป็น เราจะได้รู้จักหน้าที่ของพวกเราทั้งพระสงฆ์องค์เนนแม่ขาวแม่ชีหรืออุบาสกบาติกานั่นแหละทำไม <c oughs> พวกเราจึงมีหน้าที่สนใจมาศึกษาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกสอนทั้งเทวดาสอนทั้งมนุษย์ทั่วโลกโดยเฉพาะกะรวมพวกเราเข้าด้วยนี่แหละที่พระพุทธเจ้าสอนว่าภาษาเราเป็นภาษาพวกเรา ว่าบุญมีจริงนาะบาปมีจริงนะชาตินี้มีจริงชาติหน้าก็มีจริงไม่ใช่เหมือนบางคนบางหมู่บางคณะนึกเดาเอาหรือคาดกระเนถ้านึกลักษณะนั้น เหตุผลมันไม่ตรงกับความจริงความเชื่อแต่เรื่องบุญเป็นยังไงเรื่องบาปเป็นยังไงเรื่องนรกเป็นยังไงเรื่องสวรรค์เป็นยังไงเย่งมากผลนิพพานเย่งไม่มีความสนใจอะไรเลยสำหรับผู้ยังไม่มีความเชื่อ จนันนะพวกเราทุกองคทุกคนเชื่อเถอะตรงเนี้ยเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเถอะพราะพระพุทธเจ้าพูดเรื่องเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องมรรคผลน,ผนิพพานพระพุทธเจ้ารู้ด้วย พยานอย่างรู้โดยเฉพาะเรื่องมรรคผลนิพพานพระพุทธเจ้าก็ถึงตรงนั้นเห็นตรงนั้นว่าเทสมบูรณ์ที่สุดเรื่องความสุขที่มนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายปรารถนาแสวงหาความสุขไม่มีความสุขประเภทไหนที่ใดที่ไหน เทจะเหนือความสุขในมรรคผลนิพพานสมบูรณ์บริบูรณ์เลยความสุขตรงนั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศนาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายให้เห็นคุณค่า การเกิดขึ้นมาบุญพามาเกิดเป็นยังไงบาปพามาเกิดเป็นยังไงตัวบุญตัวบาปเป็นยังไงอย่าไปดูที่อื่นอย่าไปศึกษาที่อื่นอย่าไปรู้ที่อื่นเน,นี่ยโลกมนุษย์สมบูรณ์ที่สุด การเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ชาติใดภาษาใดชาติชั้นวัณนะนใดอันนี้แหละบุญคือความดีความดีคือบุญพามาเกิดต่างกันมากน้อยอันนั้นมันต่างกันถ้าเกิดขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทเป็นตัวเป็นตนอันนั้นอ่ะ บาพามาเกิดเขานึกถึงบุญไม่ได้ยิ่งในสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายมองไม่เห็นอันนั้นสิ่งที่มองไม่เห็นอย่าไปดูที่อื่นอย่าไปศึกษาที่อื่นให้มาศึกษาความจริงคือใจของตัวเอง จิตใจของตัวเองจิตใจของพวกเรานะะั่นลหะมองเห็นเป็นตัวเป็นตนไหมพวกเรานั่งอยู่เดียเ๋ยวนี้มองเห็นใจตัวเองไหมฉะนั้นในสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็นที่พระพุทธเจ้าสอนว่าเปรสัตว์นรก เป็นผลของความชั่วเป็นผลของบาปกับเพราะใจดวงเนี้มันไม่มีบบนมันไม่มีความดีฉะนั้นเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์แต่เพราะใจที่มองไม่เห็นเป็นรูปเป็นล่างเนี่ย มาเกิดบุญพามาเกิดทีเนี่ยจึงไม่เป็นมนุษย์เป็นโลกเป็นหลากฉะนั้น <c oughs> มนุษย์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย <c oughs> พระพุทธเจ้าสอนให้มนุษย์ที่มีโอกาสเหมือนอย่างพวกเราเรา,เราทาั้งทัน ให้พวกเราได้ฟังตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์สอนว่าเป็นผู้มีโชคเป็นผู้มีลาภที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ใดเยิ่ยงเกิดขึ้นมาแล้วได้มาเจอมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีโชคเป็นผู้มีลาภ ที่นี่พวกเราทุกองค์ทุกคนถ้าว่าตรงนี้พิจารณาตรงนี้ให้พวกเราโภมใจเถอะว่าพวกเราเป็นผู้มีโชคมีลาภถามใจของตัวเองที่เนี่ย ถามว่าขึ้นชื่อว่าความทุกข์จะมากจะน้อยใจใครต้องการความทุกข์ใจทุกดวงจิตดวงใจนั่นแหะทั้งใจผู้หญิงทั้งใจผู้ชาย ต้องการความสุขต้องการความสบายจนถึงที่สุดต้องการความพ้นจากทุกข์ฉะนั้นตรงนี้อ <c oughs> พวกเราได้มีโอกาสแนวทางที่จะพ้นจากทุกข์พ้นจากความเป็นบาปนั่นน่ะจะมากจะน้อย ให้มีการศึกษาได้มีการศึกษาจะตามตามตำรับตำลาหรือได้ยินได้ฟังเหมือนที่พวกเรากำลังฟังอยู่ในขณะน,นี้อันนี้คือการศึกษาศึกษาให้รู้จักแนวทางปฏิบัติให้อยู่ในขอบเขต ของหน้าที่ของพวกเรามีทานมีศีลมีภาวนามีตติมีสมาธิมีปัญญาก็ฟังก็ฟังแต่ว่าสติปัญญาสติปัญญา ใจของใครไม่ต้องการอยากจะมีสติไม่อยากจะมีปัญญาใครต้องการไม่ต้องการหัวใจของใครไม่ต้องการไม่มีหรอกที่ไม่ต้องการมีสติมีปัญญาท่านั้นการตั้งใจเพื่อดูใจการตั้งใจเพื่อความให้รู้ใจความสำนึกความรู้สึกของใจตัวเองนะั่นเราจะได้ภูมิใจ ในการมาได้ยินได้ฟังในการมีโอกาสมาศึกษามาฝึกมาปฏิบัติตรงนี้ให้พวกเราทุบององทุกคนที่ใจไม่ต้องการความทุกข์ความทุกข์มาจากไหนมันเกิดจากอะไร ต้องดูเหตุฟังตรงนี้ทำความเข้าใจให้เข้าใจความหมายนะไม่อย่างนั้นแล้วทำตามหน้าที่ของตัวเองไม่ถูกแทนที่มันจะเป็นความดีเกิดเป็นบุญจากการกระทําแต่และวันแต่และเวลามันกลับเป็นบาปทําห้เป็นบาปทําไปทําไม นนะกติการกำหนดรมเนียมประเพณีข้อวัดปฏิบัติหมูณะจิตจะวัดแต่แล้วเวลาแต่แล้วเวลาแต่แล้วเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทำความเข้าใจจิตจวัดข้อปฏิบัติที่เป็นปฏิปทาการปฏิบัติโดยเฉพาะแนวทางพระกรรมาฐานปฏิบัติสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มันผลการปฏิบัติของกุบาจารย์กรรมาฐานสายนี่ ผมไม่สงสัยนะว่าท่านปฏิบัติผิดยังไงปฏิบัติถูกยังไงไม่สงสัยนะโูกสมบูรณ์บริบูรณ์เลยถ้าว่าในครั้งพุทธกาลคุบาอาจารย์นุ่นที่พวกเรากราบพวกเราไหว้ท่านเป็นพร,ระอรหันต์ก็สมบูรณ์แบบเราม่ใชเ ท่านเป็นพระอรหนะันจะรู้ได้ยังไงทีเนี่ยฟังแล้วให้มาดูที่ใจของเราใจของท่านเป็นพระลหันคือใจของท่านไม่มีกิเลสปฏิบัติ ชำระกิเลสโลภโกรโงออกจากใจของท่านนอกจากกิเลสแล้วก็ตัณหาตัณหากามมะตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหากามมะตัณหาคือความยินดีในอารมณ์เพศผู้ชายยินดีในผู้หญิงผู้หญิงยินดีในผู้ชาย นั่นละกามมาตัญหาทั้งภาคปฏิบัติว่าไม่ใช่ว่ากามมาตัญหาเฉยๆเ่ยว่าบา้าบ้าตัญหาท,ทําไมถึงว่าออกบ้าก็เพราะเตือนให้ใจของพวกเราสติของพวกเรารู้ตัวแลวที่สุดร้ายที่สุดคือบาอ้าแล้วจะไปยินดีอารมณ์ประเภทนี้ทำไม อารมณ์บาสิ่งเหล่านี้มันมีที่ไหนที่เนี่ยกามัตัณหาอารมณ์เพศมันก็อยู่ที่ใจใจของใครอย่าไปดูใจผู้อื่นโลภะา,ามโลกกิเลสมันก็อยู่ที่ใจใจใคร โมหะความหลงโทสะความโกรธสิ่งเหล่านี้ให้พวกเราฟังแล้วดูที่จมันมีอารมณ์กิเลสโลภโกรธหลงแต่และครั้งแต่และเวลาแต่และการแต่และเวลาเนี่ยอารมณ์ของกิเลสตัณหาประเภทนี้มันจะแดงขึ้นมากน้อยขนาดไหน อันนี้ให้ระวังเพราะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไม่ใช่ว่าฟังเฉยๆนะไม่ใช่ว่าบวชห่มผ้ากาสาวพัดกนหัวกนชี้เราว่าเราบวชแล้วบวชเดี๋ยวมันเพียงแค่กิริยาทางนอกร่างกาย แต่จิเลตัณหามันไม่ได้อยู่ในร่างกายเป็นเครื่องหมายให้รู้ตัวว่าเราบวชเพื่อชำระกิเลตโลภโกรลงตัณหาจิเลตโลภโกรลงตัณหาอย่างที่ว่ามันอยู่ที่ใจฉะนั้นเมื่อบวชแล้วพระพุทธเจ้าจึงสอนที่อยู่ของพวกเธอนู่น ตามถ้ำเงื่อมผาป่าเขาลุกกระบุนลมไม้ฉะนั้นพวกเราจึงได้มาอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขาอยู่ที่ไหนที่ไหนตามถ้ำตามป่าตามเขาแบบธรรมชาติมันมีความเงียบสงบแต่บ้ากิเลตัณหาเนี่ยมันไม่ชอบความเงียบความสงบนะถ้ามันเจอใน,นลักษณะ,ะาานี้มันจะเกิดความเงียบเหงา เข้าใจละว,ว่าเบไหนผู้หญิงสวยๆอยู่ไหนผู้ชายสวยๆอยู่ที่ไหนมันคิดในใจบ้ากิเลสตัณหามันนะนะเคยฟังเคยพิจารณาไปเรื่องนี้ฟังแล้วดูที่ใจของพวกเรามากน้อยขนาดไหนถ้าไม่ดูถ้าไม่ศึกษามาด้ยนินไม่ได้ฟังไม่เห็นทุกไม่เห็นโทษในสิ่งที่เกิดทุก จิเลโรคกวดหลงตัณหาเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อื่นและวั้นั้นพวกเราหน้าที่ของพวกเรานะนะ่นน่ะมาอยู่สถานที่มีความเงียบให้เป็นความเงียบสงบยินดีพอใจฉันทะให้มีความยินดีให้มีความพอใจกสถานที่ เงียบสงบลักษณะนี้เวลาทำจิตวัดก็ดูหมู่ดูเพื่อนดูครูบาอาจารย์เวลาบินนาบาตท,ท่านบินนาบาตเวลาไหนเวลาฉันท่านฉันเวลาไหนโดยเฉพาะภาคปฏิบัติท่านฉันมือเดียว ถ้าฝึกทางด้านจิตใจหนัหนกๆเข,ข้าบางครั้งมันก็อดมือเดียวก็ไม่เอาบางช่วงฉันเอีมฉันก็ไม่เอมถ้าฉันมากฉันอย่างที่มนุษย์ในโลกยินดีพอใจน,นั่นนะ สิ่งที่เราใช้เราฉันเข้าไปมันไปเสริมไปบำรุงบ้ากิเลสตัณหานั่นนะฉะนั้นพอชีวิตอยู่ได้อัเน,นวิธีกำจัดอารมณ์ของกิเลสกำจัดอารมณ์ของตัณหาเมื่อมีจติรู้ตัวว่าอารมณ์กิเลสตัณหาไม่ได้อยู่ที่อื่นเมื่อเนกขึ้นมามันรู้เออในอารมณ์กิเลสนิารมตัณหา หยุดทันทีอย่าไปคิดตามมันเมื่อไม่คิดตามมันที่เนี่ยอารมณ์นั่นน่ะให้เปลี่ยนมาเป็นอารมณ์ของศีลของธรรมที่เนี่ยอย่าให้เป็นอารมณ์ของกิเลสอย่าให้เป็นอารมณ์ของตัณหาอารมณ์ของศีลเป็นยังไงศีล เราไม่ได้ทำทุกทำโทษตามสิขาบทตามหน้าที่อันที่สองศิ่คือความเรียบร้อยหมายถึงอารมณ์อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยเออมันเป็นลักษณะนี้อารมณ์ดีอารมณ์เรียบร้อยตดทุนรื่นเริงยิบแย้มแจม่มใสจิตใจ,ใจ,ใจดีงามความเรียบร้อยมีที่ใดมันจะเกิดธรรมคือความงามศิลนธรรมสิลนธรรมนะ ฟังเรื่องนี้มันอยู่ดีใจแล้วก็ฝึกอย่าให้ใจมันหลงไปตามอารมณ์บาปให้อยู่ในอารมณ์ของศีลของธรรมทำสมาธิธรรมให้อารมณ์ดีมีความสงบรู้จักเดินยงกรมเวลาว่างๆรู้จักนั่งสมาธิภาวนา อันนี้หน้าที่ของตัวเองที่การศึกษาเมื่อรู้แล้วก็ปฏิบัติตามการตามเวลาหน้าที่พวกเรามาฝึกมาปฏิบัติปฏิบัติคือรักษาใจตัวเองนะถ้าไม่รักษาใจเนี่ยมันจะโมหะความหลงจิเลมันพามโง่พาหลงมันวิ่งไปตามกระแสอารมณ์บ้านที่ละ รอบโกดองอารมณ์ตัณหาอั่าีลและ้วจากนั้นท่าไหมีสติมีสมาธิมีปัญญารอบรู้ในอารมณ์ในสิ่งที่ควรจะรู้อันนี้คือหน้าที่ของพวกเราหน้าที่ของตัวเองที่มาฝึกมา,มาฟังมาฟังมาฝึกมาปฏิบัติเอาทีนี้ต่อไปให้พวกเราตั้งใจนั่งสมาธิฟังฟังรรมะภากปฏิบัติ จาเครื่องบันทึกเสียงขององค์หลวงตาต่อที่นี่พวกเราเข้าใจความหมายสับคำพูดขององค์หลวงตาว่าเผลอเลอเผลอเลอเนี่ยเข้าใจตรงนี้มากน้อยขนาดไหนความหมายสับนี้ก็คือปล่อยสติ เครื่องระลึกรู้ว่าใจของตัวเองนั้นน่ะอยู่กับอารมณ์ของศีลของธรรมหรืออยู่กับอารมณ์ของกิเลสตัณหาร้อยทั้งร้อยท้าขาดคุณธรรมคือจะติเครื่องระลึกรู้เครื่องระลึกได้เนี่ย อารมณ์ของจิตของใจเนี่ยจะเป็นอารมณ์ของกิเลสตัณหาทั้นทงนั่นฉะน,นั้นเผลอเหลอเผลอเหลคือหมาย็ว่าปล่อยให้อารมณ์ของจิตของใจของเราเนี่ยไปตามมรรณบของกิเลสตัณหาโดยไม่รู้ตัวแล้วพวกเราฟังไม่เข้าใจการรักษาการปฏิบัติ มันจะมีความหมายอะไรการเวลาแต่และวันแต่และเวลาสินโดยเฉพาะอีกศัพท์หนึ่งที่ทันว่าให้พิจารณาสติปัฏฐานสี่อะไรนั่นสติปัฏฐานสี่นั้นเป็นศัพท์ของหลักธรรมทันว่าไว้สติปัฏฐาน ฐานฐานะเป็นที่ตั้งของสติภาษาเรานั่นน่ะ,นะคืออะไรกายเวทนาจิตธรรมสี่อย่างสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนที่เนี่ยสติปัฏฐานหรืออยู่ในตำราหรืออยู่ในตู้พรอไตเปดกกายก็บรูปร่างของเรานี่เหลยว เวทนาก็คือความเจ็บความปวดอยู่ในขณะนี้เด้ะเอาพลรศพรจนานาลายกายของพวกเราจะเป็นกายผู้ชายกายผู้ผู้หญิงก็าตามที่หนังห่ออยู่นั่นนะ่ะอะไรอยู่ในนั้นะ ก้อนเนื้อก้อนกระดูกออกองเนื้อกองเนื้อไม่ใช่หรือทำไมยัง่พิจารณาก็เพราะนไปหลงว่าเป็นของสวยของงามเป็นของที่น่ารักนอกจากนั้นละ่ะนอกจากเป็นของสกปรกแล้วที่เป็นทุกข์จะตายอยู่ยเนี่ยนั่งสมาธิไม่ถึงชงั่วโมงสองชองั่วโมงมันเกิดจากอะไรอะไรเป็นเครื่องตีแดงออก ถ้าก,กายนี่ไม่ใช่เลยเมื่อเห็นอย่างนี้เนี่ยด้วยสติตีด้วยปัญญาชอบก็ฟังแต่ว่าเห็นมันก็รู้ก็ฟังแต่ว่ารู้เป็นไรที่หลงว่าสวยว่างามน่ารักตรงไหนที่เปนน่ารักตรงไหนไม่มีความเจ็บความปวดเขาะน ตรงไหนไมันมีแสดงความเจ็บความปวดหรือตรงที่กิเลตัณหามันชอบดูชอบดูอะไรชอบดูตูดเขาตรงนั้นนั่นไม่มีความเจ็บความปวดคว,วความเหนาะความเหม็นเลยตรงนั้นทําไมมันจิเลตัณหามชอบพผาใจดูพาหูพาตาดูฟัง ความจริงเงือนี่เดีกายเวทนาจิตทําให้พิจรณาเห็นตามความเป็นจริงลักษณะนี้เป็นผู้มีสมาธิปัญญาิตติปัญญาิตติปัญญามันก็เกิดพอร,รู้ตามความเป็นจริงอันนี้หน้าที่ของพวกเราให้เข้าใจกฎหมายการฟังและการฝึกการปฏิบัติ เอาวันนี้เห็นว่าในวิดเวลาพอสำควรเลิกเปลี่ยนในบทของไกรของเราเอาที่เนี่ยพวกโยมเลิกไปก่อน